นี่คือคำปาน คำไป นี่คำปาน จอมปาน
เดวิดด้วยดิ
รู้จอมปาน
สมปอง
เออ
สมปอง
จอมปานไม่แล้ว นี่ จอมปาน แต่เราคำปาน เดวิด
กินข้าวล่ะ
นี่ไง
ยังนี่ผมได้กินเลยนะ
คำปาน
ไปกินไหน
ฮะ
ไปกินไหน
ไปกินไหนจะไปกับลูกกินไหนวะ
ฮะ ไปสิ
ไปเดี๋ยวปิดละโอ้เดี๋ยวก่อนกี่โมงละ
เดี๋ยวเนี้ย เขากินแค่เขาต้มอย่างเงี้ย
กะ ต้มมันนะแก้ว
เขามากินอย่างสักอย่างเขาจะกินเหล้ากินเบียร์
ถ้าผม ที่ไหนพูดแล้ว เดี๋ยวก่อน อันเดี๋ยวก็ปิดร้านเนาะอันก็ สั่งแก้วฮอด
ไปเจ้ามาเจ้า
ก็อันนะกะไปเดี๋ยวกินยังก็กลับกันนะ
แต่กินตั้งแค่
ร้านไหนลำ
อร่อยอ่ะก็นี่
บ่ใช่ร้านผามันหักไงวันนั้นอ่ะผามันล่มตั้งเพอ่ะอร่อย
แม่
ตั้งตีกาตั้งตีตั้งแค่
อู้
ตั้งนอกเนี่ย
คำปาน
เวทีอย่างท่านอ่ะ
มาลงมาลง
ก็นั่นแน่ร้านที่เคยกินกะห้าน่ะแล้ววันนั้น
ถ้า
มา
ผามันล่ม
มา
หัวใจหมายถึงตั้งนอกให้นะตั้งตีมันเป็นเวทีตั้งนอกที่มันเป็น ท่านเนี่ย
ตั้งไหนพุ่นเจ้านั่นก็เหมาะแสบตั้งไหน
ไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวก่อน มันต้อง
น่าจะได้เดี๋ยวนี้จะพิจารณาแล้วแหละหรือจะได้
มันก็ต้องปิดร้านเดี๋ยวก่อนเนาะรอกัน
เดี๋ยวมาเนี่ยเนอะ
เอามาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมากันแล้วกัน
หมานี่มันจะไปกับเฮาเดี๋ยวก็ไปด้วยกันหมดละหมานี่นะ
แล้วหมามุนี่ก็ไปน่ะ
มันก็ลงเล่นของมันมันไปเจ็บไปยุ่งเฮา ออกมาแล้วบอกเข้าแล้วบ้านน่ะเข้าไปเหมือนกันก็อาบน้ำเลย
แล้วนั่นประเดี๋ยวนี้ว่าไปไหนก่อนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาจะ ไป กาดนั่นเขาอยู่พอ
ไปการก่อนแล้วมันก็ ไปการแล้วเดี๋ยวจะไป
เอานี่จะบอกคือ มันอยู่มันเอามันแอลห้อง เพราะว่า เต้หมามันเขาก็ยุ่มเราสองตัวมันก็งอกงอกงอกรอเขาไอ้ไหน
มัน
มันก็งองก็งอกเขาต้องมาอยู่ด้วยกันเพียงหมดอ่ะเดี๋ยวเนี้ย
โอ้โหพะเลิดนะ บังคับไปบังคับไปแบบนั้นพะเลิดไปลบเอาสมปองอ๋อเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้เคลียร์ปิ๊กมันจะได้เร็ว
สมปอง ไปไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมาหาเนอะ
เนี่ยอันกันแล้วกัน อ๋อเด็ดดีดูหมาตัวนี้
รู้
ภาระทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ คุณชอบหมอ
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
ฮะเดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมาหานี่อีกเดี๋ยวไปแป๊บเดียว
ไปแล้วบ๊ายบาย